มีไฟล์ PDF แบบนี้อยากจะดึงข้อมูลเข้าเอาไว้ใน Excel ทำยังไงให้มันเร็วเรามาดูว่าตัวไฟล์ PDF ของเราหน้าตาอย่างไรก่อนนะครับก็เป็นไฟล์ PDF ของค่าใช้จ่ายมีทั้งหมด6หน้าตอนนี้เราอยากจะอยากจะเอาข้อมูลนี้เข้าใน Excel ดูซิว่าเราทำยังไงให้มันเร็วที่สุดผมก็ปิดไฟล์ PDF ตัวนี้ไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟล์ x x e l ประเปล่าๆขึ้นมา1ไฟล์แบบนี้แล้วก็เปิดไฟล์ blank ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ไปเมนูชื่อ data นะครับแล้วก็ไป get data data แล้วก็ไปบอกว่า form file แล้วก็เลือกไฟล์ pdf นะครับฟีเจอร์นี้เราเรียกว่าการใช้ power query นะครับเอาละนะครับเราก็ browse ไปหาไฟล์ที่เราต้องการไฟล์เราอยู่ตรงนี้ นะครับข้าไปนี้ผมวางไว้อยู่ในตัว Content ์แล้วก็อยู่ที่ Excel with Pica อยู่ในเบอร์เจ็แล้วก็อยู่ในไฟล์ที่ชื่อ Get Data f r r m PDF นี่นะครับเป็นไฟล์ของเราคลิกชื่อไฟล์จากนั้นก็กด Import เข้ามาเลยครับ Power Query ก็จะทำการดึงข้อมูลที่มีนะครับเขาก็ไปเจอว่ามีข้อมูลเขาก็พยายามจะสร้าง Data ให้เป็นลักษัะสอแบบก็คือ1เป็นรูปแบบ Table และอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นชีตนะครับเหมือนกับในชีต e x e x l e l ทั่วๆไปนะครับในนี้เราใช้แบบเป็นเทเบิลเลยนะครับเพราะมันจะได้ข้อมูลมาครบเลยในทีเดียวจากนั้นก็กด transform data ครับแบบนี้เราก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับดึงข้อมูลมาคล้ายๆกับตาราง Excel เลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ Excel นะครมันเป็นมันไม่ใช่ Excel นะครับมันเป็น power query อยู่นะครับเป็น power query editor แล้วก็สังเกตนิดนึงว่า ตัวคอลัมน์นี้ของเราครับมันเป็นรวมเอาตัวาบรนโค้ Brand กับ b บร n d n เนมไว้ด้วยกันนะครับผมก็อยากจะแยกคอลัมน์นี้ออกจากกันเวนแล้วผมก็ไปที่เมนูชื่อสปริตคอลัมน์นะครับแล้วบอกว่าสปริตด้วย d e l ิมิเตอใช้แบบ Space ก็คือใช้ช่องว่างระหว่างรหัสกับชื่อนะครับจากนั้นก็บอกว่าให้มันแยกเฉพาะตัวที่เป็น d e ลิมิเตอร์ที่อยู่ซ้ายมือสุดเท่านั้นกดโอเคแบบนี้ เราก็ได้ข้อมูลออกมาเป็น2คอลัมน์ัดจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับอันนี้เป็น brand code ก็เปลี่ยนไปไม่ต้องมีเลขหนึ่งตัวนี้ก็เป็น brand name ก็พิมพ์ไปครับ b r a n c h brand name คอลัมน์นี้ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ remove ทิ้งได้เลยครับ remove คอลัมน์นี้ทิ้งไปเราก็จะได้ data เป็นรูปแบบ excel แบบนี้นะครับแต่อยู่ในรูปของ power query อยู่นะ ว่าแล้วเราก็ลองเช็คหนซีว่าข้อมูลของเราถูกต้องแล้วหรือยังนะครับก็เรียงมาแบบนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วกดโอเคเอาข้อมูลไปใช้ได้เลยด้วยการ Export ข้อมูลออกไปก็โหลดทูนะครับก็บอกว่าโหลดท o ที่นี่แล้วก็ไปรูปแบบ Table แล้วกันนะครับเราก็บอกว่าวางไว้ที่ A1 ตรงนี้แหละกดโอเคเลยแบบนี้เราก็จะได้ไฟล์มาหน้าตาแบบนี้เลยเป็น Brand c โค e ด r a n d Name แล้วก็ Account Code แล้วก็ Account Group Account Code แล้วก็ชื่อรายการค่าใช้จ่ายแล้วก็วันที่แล้วก็ Target และ Ac t u a l ซึ่งเป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน PDF นั่นเอง mm hmm. ก็เรียบร้อยนะครับงานก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่พยายามจะดึงข้อมูลจาก PDF อยู่ลองหันมาใช้ Power Query ดูนะครับ Power Query ไม่ได้ยากเลยแล้วก็ มีประโยชน์มากๆนะครับทำงานกับข้อมูลต่างๆนะครับก็อย่าลืมมาติดตามดูเทคนิคดีๆอื่นต่อไปนะครับของ Power Query นะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ